ออกเสียงไม่เคยมั่นใจจะสื่อสารอะไรดีคะครู อ่ะเวลาที่คุณไม่รู้นะคะว่าจะพูดอะไรวันนี้พลอยมีประโยคสวยๆนะคะให้คุณลองฝึกแสดงความคิดเห็นฝึกพูดฝึกใช้ไปพร้อมพลอยค่ะ ถ้าคุณพร้อมนะคะน้ำพร้อมสมุดพร้อมเตรียมจดไปด้วยนะคะ จะได้ไม่ต้องมาเรียนซ้ำอีกค่ะ ต่อค่ะ There is no such thing as an overnight success คำว่า overnight นะคะ แปลว่าข้ามคืน overnight success ก็คือความสำเร็จที่ข้ามคืน ถ้ามีคนโฆษณาคุณบอกว่าเนี่ยทำอันนี้เราจะสำเร็จเลยนะพรุ่งนี้เนี่ยเฮ้ยเพื่อนก็เตือนค่ะ There is no such thing as an overnight success มันไม่มีอะไรแบบนั้นหรอกคำว่ามีหรือไม่มีนะคะก็คือใช้ there is there are อีกครั้งมีหรือไม่มีใช้ there is there are there is แปลว่ามี there isn't ก็คือไม่มี หรือ there is no ก็ได้นะคะ แล้วก็บวกคำนาม such thing ในที่นี้ก็คืออะไรเทือกนั้นอะไรทำนองนั้นที่มันเหมือนกับ as an overnight success เวลาที่แปลนะคะ แปลทั้งหมดรวมกันอ่านหนึ่งรอบแล้วแปลทั้งหมดตามความเข้าใจ There is no such thing as an overnight success ไม่มีอะไรที่แบบสำเร็จข้ามคืนหรอกอย่าไปเชื่อ เออ ไม่มีหรอกเรื่องอย่างนั้นอะแบบนี้นะคะคำว่า overnight นะคะ ถ้าอยากจะใช้ต่อนะคะ มันแปลว่าข้ามคืนเนาะ อย่างเช่น สมมติวันนี้คุณอยากจะบอกเพื่อนว่าแกฉันต้องทำงานข้ามคืน I need to work overnight. I need to work overnight เออ อย่าเพิ่งกวนอย่าเพิ่งโทรมาตอนตีหนึ่งก็ไม่ว่าง ก็ทำงาน I need to work overnight. I need to work overnight แบบนี้นะคะ ต่อไปคำว่า so true, great reminder นะคะ เป็นแบบเสียงแบบว่าคนไทยจะประมาณจริงมากแม่ เป็นคำเตือนที่แบบใช่เลยแม่ แบบนี้นะคะ So true, great reminder. So true, true แปลว่าถูกต้อง so true แบบโอ้โห โคตรถูกโคตรจริงเลยอะ great reminder เฮ้ย เป็นแบบคำเตือนที่ดี เฮ้ย เตือนมานี่ก็ดีมากเหมือนกันนะ อ่ะ เพื่อนนะก็บอกว่า แกเขาดูปลอมๆอ่ะเขาดูไม่จริงอ่ะ ไปดูโปรไฟล์เขาแล้วแบบ เฮ้ย ดูดี ดูแบบเป็นคนดีทุกอย่างนะ แล้วเขาเพิ่งรู้จักแกเขาขอแกแต่งงานแล้วนะ รู้จักแก2วันเขาขอแกแต่งงานแล้ว เฮ้ย สแกมเมอร์นะเออ เพื่อนก็แบบนึกได้ เออ อาจจะใช่ว่ะแก So true, great reminder. So true, great reminder. ลองคิดถึงสถานการณ์ของคุณแล้วใช้ประโยคนี้ดูนะคะ ต่อไปค่ะ Does this sound like you? เวลาที่ถามนะคำถามเนี่ย ถ้าต้องการตอบว่า yes หรือ no นะคะ ต้องถามด้วยเสียงที่ขึ้นสูงนะคะ ในเสียงสุดท้าย Does this sound like you? Does this sound like you? <laughs> ถูกไหม Does this sound like you? Does this sound like you? เวลาที่เพื่อนมาเล่าให้ฟังเนาะ นี่แก ฉันไปเจอผู้หญิงคนนึงอะ่ะ เขาอะเอายาสีฟันไปสระผมแก เพราะว่าไฟมันปิด เขาหยิบผิด เอายาสีฟันไปสระผม เพื่อนก็แบบ เรื่องมันคุ้นๆนะเนี่ย แล้วเพื่อนคนที่เล่าก็พูดต่อว่า Does this sound like you?
<laughs> มันเหมือนแกไหมมันเหมือนเรื่องของแกไหม Does this sound like you? แบบนี้นะคะคำว่า sound like นะคะ sound like something or sound like someone ก็คือเฮ้ยฟังดูเหมือนใครบางคน หรือว่าฟังดูเหมือนอะไรบางอย่างไหมนะคะ Does this situation, does this person sound like you? Does it sound like you? Does it sound like you? แบบว่าเนี่ยพอเจอนะคะ นักเรียนคนนึงนะคะเขาแบบตั้งใจเรียนมากหน้าเพจเขาจดทุกอันเลย แล้วตอนนี้เขาก็พูดอังกฤษได้เก่งขึ้นด้วย Does this sound like you? Does this sound like you? ถ้าใช่นะหัวใจรัวมาค่ะเอาอันนี้ไม่ใช่ไลฟ์ <laughs> อันนี้เป็นวิดีโอแล้ว ต่อค่ะ Thank you so much for great sharing. Great sharing. Thank you so much ก็คือขอบคุณมาก ๆ เลย ขอบคุณอีลี่ ขอบคุณไลไลนะคะ for great sharing ขอบคุณสำหรับอะไรนะคะ ใส่คำว่า for เข้าไป ข้างหลังคำว่า for จะเป็นคำนาม Thank you so much for great sharing คำนามนะคะ หรือ gerund หรือแบบ verb ing ที่เห็นแวบๆเนี่ยคือ gerund นะคะ Thank you so much for great sharing. Thank you so much for great sharing. ขอบคุณนะคะสำหรับการแบ่งปันประสบการณ์ดีๆ แบ่งปันเรื่องดีๆมา Thank you so much for great sharing. แบบนี้ลองเอาไปใช้ดูค่ะ ต่อไปต่อไป That is quite right. เออ ก็จริงเนาะถ้าเราต้องการพูดอย่างเงี้ย เออ ก็จริงเนาะ ภาษาอังกฤษจะเป็น that is quite right คำว่า quite นะคะ ไม่ได้อ่านว่า กีเต้นะคะ อ่านว่า quite quite นะคะ แปลว่าค่อนข้าง ค่อนข้าง อย่างเช่น I am hungry ฉันหิว แต่ถ้าฉันค่อนข้างหิวคือ I'm quite hungry. I'm quite hungry. This is quite right. เฮ้ย มันก็จริงนะแก เออ มันก็จริง That is quite right. แก คนนั้นเขาเดินมาเขาจะขายลอตเตอรี่ เฮ้ย แก ฉันซื้อดีกว่า เพื่อนก็เตือน แก งวดที่แล้วแกซื้อไปยังไม่ถูกเลยนะ แกจะซื้ออีกเหรอ เพื่อนก็ That is quite right. That is quite right. เออ ก็จริงว่ะที่แกพูดก็ถูกก็ไม่ซื้อแล้วกัน เลี้ยวแล้วไปซื้อยาคูแทน ต่อค่ะ This story had deeply inspired me. This story เรื่องราวเรื่องนี้ has inspired me ก็คือมันเป็นแรงบันดาลใจให้ฉัน ยังไง อย่างแรง อย่างลึกซึ้ง deeply deeply นะคะ อย่างมากเลยนั่นเองนะคะ This story has deeply inspired me. ถ้าสมมติว่าคุณดูหนังนะคะ แล้วแบบคุณแบบเอ้ยเรื่องเนี้ยมันแบบโดนฉันมากเลยอะมันทำให้ฉันแบบอยากออกมาทำธุรกิจของตัวเอง โอ้โห This movie has deeply inspired me.
This movie has deeply inspired me. สมมติว่าคุณต้องการพูดว่าหนังสือเรื่องนี้มันโอ้โหเป็นแรงบันดาลใจให้ฉันอย่างมากเลยอะ่ะ คุณก็จะเปลี่ยนคำว่า story นะคะ เป็นคำว่า book. This book has deeply inspired me. Inspired นะคะหยดหยด inspired me, inspired me. This book has deeply inspired me. เวลาพูดหลายๆรอบอะคุณจะจำได้ คุณจะพูดได้ จะออกเสียงได้ แล้วก็จะมั่นใจเวลาสื่อสาร ดังนั้นถ้าจำไม่ได้ก็ฟังซ้ำๆวนไปนะคะ ให้คุณพูดมั่นใจ โอเคไหม ต่อนะคะ Trying to fit in with others doesn't allow our authentic self to emerge. โอเค อันนี้เนี่ยเป็นประโยคสวย เอาไปตั้งแคปชั่นได้นะคะทุกคน Trying to fit in คำว่า fit in นะคะ มันแปลว่าไปพยายามให้คนอื่นยอมรับ ไป fit in ก็คือไปพยายามแบบว่าทำตัวให้เข้ากับคนอื่นเนี่ย trying to fit in พยายามทำตัวให้เข้ากับคนอื่น with others others แปลว่าคนอื่นๆ doesn't allow ก็คือมันไม่อนุญาตให้ our authentic self คำว่า self นะคะ ก็คือตัวเราเองเนาะ authentic คืออะไรที่ authentic ใช่ไหม real นั่นเอง คำว่า authentic แปลว่า real our real self or our authentic self นะคะ ก็คือตัวจริงๆของฉันเนี่ย to emerge ใช่ไหม emerge นะคะ ถ้า submerge แปลว่าจมลงไปเนาะ ถ้าคำว่า emerge นะคะ แปลว่าโผล่พ้นน้ำขึ้นมา emerge นะคะ คิดถึงดอกบัวนะคะ ที่โผล่พ้นหน้าน้ำมา Think about a lotus that emerged from the surface. The lotus that emerged from the surface ก็คือให้ลองคิดถึงดอกบัวที่มันโผล่พ้นน้ำขึ้นมา ถ้า our authentic self to emerge, authentic self นะคะ ก็คือตัวจริงๆ to emerge ก็คือเพื่อแบบออกมาเป็นตัวจริงๆของฉันเนี่ย trying to fit in with others การที่เราเนี่ยพยายามที่ทำตัวให้เข้ากับคนอื่น doesn't allow our authentic self มันไม่อนุญาตให้ตัวจริงของเราเนี่ยโผล่พ้นขึ้นมาทำไมเฉิดฉาย มัวแต่ไป blend in มัวแต่ไป fit in นะคะ ไม่ emerge สักที ถ้าอยากจะ emerge อยากจะเฉิดฉายก็ don't try to fit in, don't try to fit in โอเคนะ ได้คำว่า fit in ไปแล้วนะคะ fit in กับ emerge โอเคนะ ต่อไป He thought he left you. In fact, he has lost you. โอ้โห ประโยคนี้นี่ ถ้าใครอกหักนะคะ He thought he left you. เขาอะคิดว่า left นะคะมาจาก leave leave แปลว่าออกไปออกจากหรือว่าทิ้งก็ได้ ในที่นี้แปลว่าทิ้งนะคะ ก็คือแบบเลิกกันอย่างเงี้ย He thought he left you. เขาอะคิดว่าเขาอะเป็นคนทิ้งเธอ In fact แต่จริงๆแล้ว in fact แปลว่าจริงๆแล้ว he has lost you จริงๆแล้วเขาเสียคุณไปต่างหากคำว่า lost นะคะ มาจาก verb to lose lose นะคะ แปลว่าแบบเสียไป อย่างเช่น lose your mind แปลว่าโอ้เสียสตินะคะ lost ก็คือแบบ I'm lost แปลว่าฉันหลงทาง ฉันหลงทางนะคะ ไม่รู้ว่าทางไปยังไง I'm lost. He has lost ก็คือเขาทำหาย ทำหายไป เสียไปนะคะ เสียอะไร เสียเธอไป He has lost you. He has lost you. He thought he left you. In fact, he has lost you. He thought he left you. In fact, he has lost you. แบบนี้นะคะ ลองคิดถึงสถานการณ์ของตัวเองนะคะ ว่าคุณเนี่ยอยากจะพูดประโยคนี้ให้กับใคร มันจะได้ลิงก์ คุณจะได้จำได้ she ก็ได้อา she ถ้าสมมติว่าคุณเป็นผู้ชายตอนนี้พูดกับเพื่อนผู้ชาย She thought she left you. In fact, she has lost you. She thought she left you. In fact, she has lost you. นี่ลองดูนะคะ ลองเปลี่ยนดู โอเค ประโยคนี้นะคะ เหมาะสำหรับคุณแม่ที่แบบ busy มากๆนะคะ สามารถอธิบายความรู้สึกว่า Oh, you know what, every day I carve out the time to stick with my meditation. คือฉันแบ่งเวลาของแต่ละวันเนี่ยนะ มา stick with my meditation ก็คือเพื่อที่จะมาฝึกทำสมาธิ practice คือการฝึก meditation แปลว่าสมาธิ meditation practice นะคะ ก็คือการฝึกทำสมาธิ despite แปลว่าทั้งที่ the chaos chaos แปลว่าแบบอะไรที่จลาจลอะไรที่แบบวุ่นวายนะคะ ยุ่งเหยิง the chaos ไม่ได้อ่านว่าเช่านะคะ ถ้าเช่าก็คือสวัสดีภาษาอิตาลีเช่าแบบนี้ แต่อันนี้อ่านว่า chaos chaos of contractors in the house. Contractors in the house ก็คือเรื่องแย่ๆในบ้าน เรื่องวุ่นวายในบ้านเนี่ย คือลูกนะคะ เตะบอลนะคะ ชนหลอดไฟ หลอดไฟแตก ทิ่มกระจก กระจกแตกอีก โอ้โห a lot of contractors in the house ใช่ไหม ดังนั้นนะคะ สามารถพูดได้ว่า คุณแม่คะคุณแม่ I carve out the time to stick with my meditation practice despite the chaos of contractors in the house. ในที่นี้นะคะ มีความสวยงามอยู่ตรงคำว่า carve out the time ถ้าคุณเนี่ยจัดเวลาเพื่อไปทำอะไรนะคะ คุณสามารถแต่งประโยคใหม่ได้ว่า I carve out the time to แล้วก็บวกสิ่งที่คุณเริ่มทำตอนนี้ อย่างเช่น I carve out the time to work out. I carve out the time to work out ก็คือฉันแบ่งเวลาที่จะไปออกกำลัง เรื่องงานฉันก็ต้องทำแต่ร่างกายฉันก็ต้องดูแล ดังนั้นเนี่ย don't forget to carve out your time to work out. Don't forget to carve out your time during the day to work out. โอเคคำว่า stick with นะคะคำนี้น่าสนใจมาก เป็นภาษาพูดนะ สามารถแปลได้หลายอย่างมากเลยอะสมมติว่า เฮ้ย แก เชื่อในสิ่งที่ฉันพูด stick with me, stick with my words อย่างเงี้ย stick with my word ก็แปลว่าเชื่อ หรือว่าทำตามก็ได้นะคะ อย่างเช่น You need to stick with this procedure. You need to stick with this procedure ก็คือเธอจะต้องทำตาม Procedure ก็คือกระบวนการแบบนี้ที่เขาแบบบอกมา you need to stick with the policy เธอต้องทำตามนโยบาย เนี่ยเขาบอกมาแบบนี้ก็ต้อง stick with the policy ต้องทำตามนโยบายอ่ะ stick with สามารถมีได้หลายความหมายดูบริบทนะคะ แล้วแปล ในที่นี้แปลว่าแบบทำนะคะ แปลว่าทำแปลว่าดูเนี่ย time to do a meditation practice โอเค อยากจะบอกนะคะว่าคำศัพท์หนึ่งคำเนี่ย บางทีมันแปลได้หลายความหมายแล้วแต่บริบท ให้เราอ่านให้ครบทั้งบริบทแล้วแปลตามความเข้าใจนะ เราจะไม่ติดแปล เพราะคำหนึ่งคำอาจจะแปลได้หลายความหมาย โอเคไหมคะ ต่อไป ต่อไป Not everyone is qualified to offer you the feedback นั่นก็แปลว่า not everyone ไม่ใช่ทุกๆคน is qualified ก็คือจะมีคุณสมบัติที่เหมาะสมนะคะ ที่จะ to offer you ก็คือที่จะให้ offer แปลว่า give offer แปลว่า give นะคะ ให้อะไร ให้ feedback ก็คือคำวิจารณ์นะคะคำแนะนำต่างๆ เนี่ย ไม่ใช่ทุกคนนะคะที่จะ qualify ใช่ไหมที่จะมีค่าพอ ที่จะมีคุณสมบัติที่ดีพอที่จะมาให้คำแนะนำเธอ ดังนั้นเนี่ยเลือกคนฟังด้วย Not everyone is qualified to offer you the feedback. Not everyone is qualified to offer you the feedback. ในคอนเทนต์นี้ค่อนข้างมีความบ่นเบาๆนะคะฝึกบ่นบ้างนะคะ ฝึกอธิบายแล้วก็ลองฝึกบ่นดูนะคะ Not everyone is qualified to offer you the feedback. Don't listen to him. ตัวอย่างนะคะ คุณลองคิดถึงสถานการณ์ที่แบบเพื่อนอะไปเชื่อแต่คนอื่นอะไม่เชื่อเราอะเราก็แบบงอนเพื่อนนิดนึง เราก็แบบแก Not everyone is qualified to offer you the feedback. ไม่ใช่ทุกคนนะคะที่แบบจะแนะนำแกแล้วแกจะต้องเชื่อ ไม่ใช่ทุกคนที่มีคุณสมบัติที่ดีที่แกจะเชื่อเขาได้ แกเชื่อฉันจะเป็นเพื่อนแก ดังนั้นเนี่ย not everyone is qualified to offer you the feedback. Okay? Don't believe him. You're good. I'm proud of you. แบบนี้นะคะ โอเค ต่อไปต่อไป Stop trying to do it all นะคะ do it all แปลว่าทำทุกอย่างด้วยตัวคนเดียวนะคะ do it all. I did it all ก็คือแบบฉันทำทุกอย่างด้วยตัวเอง I did it all. Stop trying to do it all. เจ้าของธุรกิจหลายคนเนาะทำหลายอย่างเลยอะทำคนเดียวนะคะ ทั้งหมดอยู่ที่ตัวคนเดียว เราก็บอกเพื่อนนะคะ ด้วยความเป็นห่วงว่า stop trying to do it all. แกอย่าทำทุกอย่างด้วยตัวคนเดียว แกมีอะไรที่จะแบ่งปันให้กับคนอื่นทำแกแบ่งงานค่ะ Stop trying to do it all. คนไทยชอบแบบทำงานเก่งทำงานดีนะคะทำอยู่คนเดียวดังนั้นเนี่ย stop trying to do it all. It all มีการเชื่อมเสียง do it all do it แล้วก็ do นะคะ do มาจากไหนคะครู มาจาก it เสียงเถอะใช่ไหม ไปเชื่อมกับ all เป็น tall แต่ว่าเสียงเถอะอยู่ระหว่างเสียงสระ เสียงอิกับเสียงอ ดังนั้นเนี่ย ตรงทีนะคะจะกลายเป็นดอเด็กเป็น doll Do it all. Stop trying to do it all. เสียงเป็นฝรั่งเลยไหมคะ โอเค อ่ะ ทีนี้เรารู้คำศัพท์มาแล้ว รู้วิธีการใช้แล้วนะคะ เดี๋ยวพลอยจะอ่านอีกรอบนึงนะคะ ให้ทุกคนฝึกอ่านไปพร้อมพลอยนะ เข้าใจความหมายตามความเข้าใจของตัวเอง คิดถึงสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับประโยคนี้คุณจะได้จำได้ใช้เป็นนะคะ อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะพร้อมไหมคะ อ่านไปพร้อมพลอยค่ะ There is no such thing as an overnight success. There is no such thing as an overnight success. So true. Great reminder. So true. Great reminder. Does this sound like you? Does this sound like you? Thank you so much for great sharing. Thank you so much for great sharing. That is quite right. That is quite right. This story has deeply inspired me. This story has deeply inspired me. Trying to fit in with others doesn't allow our authentic self to emerge. Trying to fit in with others doesn't allow our authentic self to emerge. He thought he left you. In fact, he has lost you. He thought he left you. In fact, he has lost you. I carve out the time to stick with my meditation practice, despite the chaos of contractors in the house. I carved out the time to stick with my meditation practice, despite the chaos of contractors in the house. Not everyone is qualified to offer you the feedback. Not everyone is qualified to offer you the feedback. Stop trying to do it all. Stop trying to do it all. ถ้าชอบประโยคแบบนี้นะคะ อยากฝึกอ่านฝึกออกเสียงไปพร้อมกับพลอย พลอยมีให้อีก 1,000 ประโยคบวกๆนะคะน่าจะประมาณ 1,200 ประโยค กับ 100 สถานการณ์ในชีวิตประจำวันที่คุณจะได้ใช้ภาษาอังกฤษ ถ้าใครไม่มีไอเดียจะพูดอะไร ไม่รู้จะออกเสียงอะไรดี ไม่รู้จะใช้ประโยคยังไงดีในการสื่อสารนะคะ ในคู่มือพูดอังกฤษมั่นใจ Magic Talk นะคะพลอยได้รวบรวมกลั่นกรองจากประสบการณ์การใช้ภาษาอังกฤษนะคะ คัดเฉพาะและกลั่นกรองเฉพาะสิ่งจำเป็นในการสื่อสารนะคะ มาไว้ให้คุณในเล่มนี้นะคะ อัดรวมๆกันถึงแบบ 1,000 ประโยคบวกๆนะคะ 100 สถานการณ์จำเป็นที่คุณจะได้ใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน ดังนั้นนะคะ ถ้าใครสนใจเป็นเจ้าของได้แล้วนะคะ วันนี้ที่ Line @englishsmile Line @englishsmile มีทั้งแบบคู่มืออีบุ๊กนะคะ แล้วก็แบบเสียงอ่าน เสียงอ่านคือยังไง คือพลอยพูด คุณพูดตามพลอยพูด คุณพูดตาม ซ้ำๆหลายๆรอบ เปิดวนได้นะ ให้มันสิงเข้าไปในหัวของคุณนะคะ ประโยคนี้มันจะได้กลายเป็นของคุณจริงๆนะคะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าสนใจก็แอดไปได้ที่ Line @englishsmile นะคะสำหรับวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้คำศัพท์สวยๆ ได้ประโยคสวยๆ ได้วิธีการออกเสียงสวยๆ นะคะ เอาไว้ฝึกพัฒนาตัวเองในการสื่อสารภาษาอังกฤษ และในคอนเทนต์ต่อไปพลอยจะเอาเรื่องราวดีๆอะไรมาให้คุณเรียนรู้อีกนะคะ ก็รอติดตามกันได้ที่หน้าเพจนี้นะคะ English Smile <laughs> ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ แบบว่าแกฉันไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งเลย แล้วแบบชีอะบ้าหวยมาก ชีซื้อหวยทุกไทย <laughs> เอาใหม่หนึ่งสองสาม แกดูเขาปลอมๆอ่ะเขาดูไม่จริงอ่ะไปดู เอาใหม่นะ นี่แกฉันไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งเว้ยเขา <laughs> เอาอะไรดีวะหนึ่งสองสามแกดูคนนั้นน่ะเขาเดินมา ทำอะไร <laughs> อ่ะ หนึ่งสองสาม Think about the lotus that emerge อะไรวะ <laughs> ประโยคกูแต่งผิดกูเดี๋ยวนะ emerge from the surface อ่ะ ก็คือทำไมตัวจริงๆของเราจริงๆอ่ะที่เป็นคนแบบจริงๆคนยังไงคนแบบนั้น พูดวนแล้วกูโอเค อ๋อ เอาใหม่หนึ่งสองสาม ในเสียงอ่าน audio นะคะที่ชื่อว่าออจิก ออจิกออจิกมาจากไหนไม่มีเอาใหม่หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามในคู่มือพูดอังกฤษมั่นใจนะคะ Magic Talk นะคะ หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองสามในคู่มือพูดอังกฤษมั่นใจนะคะมีไว้ที่พูดอะไรวะลืม <laughs> meditation